800 กว่าปี
เย็นนี้เราก็เดินทางมาจนถึง วัดห้วยสอง อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตาก แบตเตอรี่ไม่มีตามทางก็เลยไม่ได้ถ่ายรูปนอนในห้วย2 วัน ก็เลยไม่ได้ถ่ายเพราะว่าแบตเตอรี่ไม่มี เป็น วัดเก่าแก่โบราณมากเลยนะเป็นโบราณสถานที่ ครูบาอาจารย์ท่านมาดูแลไว้ ก็พร้อมๆสุโขทัยเลยล่ะดูจากนี่แหละ800 ปีถามท่าน800 ปีก็สุโขทัยนู่นล่ะ พร้อมกับเมืองเชียงใหม่นู่นละ800 ปี โอ้เก่าแก่มากเลยฐานใหญ่มากเลยดู ฐานกว้างมากเลย โอ้ ดูอิฐหินดิ ในยุค800 ปีก่อนหินคนโบราณก็ยัง มาถึงนี่เลย โห ถึงตรงนี้เลย วัดห้วยสองเป็นโบราณสถานใครอยากมา ดูใครชอบในศิลปะ เก่าแก่ ของชาติไทยเราก็มาดูได้ที่วัดห้วยสอง อำเภอท่าสองยางจังหวัดตาก เหลืออีกกิโลเดียวก็เข้าตัวอำเภอท่าสองยางแล้ว วันนี้ก็เดินได้17 กิโล โอ้ยมีเกวียนโบราณด้วยนั่นเกวียนโบราณนั่น เกวียนโบราณ ได้กระต๊อบน้อย ก็ไม่น้อยละใหญ่พอสมควรละ อย่างดี อาจารย์ท่านให้พักตรงนี้ วันนี้ก็จะพักผ่อนที่นี่ วัดห้วยสอง1 วัน ทำกิจส่วนตัว พักผ่อนวันนี้ จะเรื่องภาวนาของเราไป ขอมีความสุขความเจริญความอวยพร
วันใจเย็นๆเหมือนกันเหมือนไอ้ที่เห็นเนี่ยถ่ายเหมือนกันอยู่
หลวงพ่อได้อะไรบ้างอ่ะเยอะแยะเลยล่ะ โอ้ได้เยอะแยะเลยนะวันนี้เนาะ
เอาเดี๋ยวอาจารย์ต้องเดี๋ยวผมถวายอะไรเนาะเดี๋ยวเนื้อ ผมใส่มือ เอาถวายผมถวายอันนี้
เอาครับเอาเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนครับ
ผมไม่เอามือเดียวพอ
มานั่งฉันข้าวที่โอ้ด่านเขา
ผมเริ่มแข็งเข่งแล้ว
ฉันข้าวที่ค่ายตชด.ที่ท่าสองยาง ก็โปรด ญาติโยมนะโปรดญาติโยมมิถบาตตอนเช้ากำลังมุ่งหน้าเข้าสู่ถ้ำแม่โอสูเย็นนี้คงจะถึง โปรดญาติโยมเขา ก็ไม่รู้หรอกเอาไปเอามาสงสัยญาติโยมจะโปรดเรามากกว่า โปรดจนเซเลย ให้ทุกคนมีความสุขในเช้า ของวันใหม่วันนี้22 มีนาคม 2564 ขอให้ทุกคนประสบแต่ความสุข ตลอด ทั้งวัน และตลอดไป ขออำนวยพร สงสัยจะได้ต้มกาแฟ เตาโบราณแล้วมั้งนี่
มีฟืนไหม ฟืนก็ได้เลยเนี่ย
ฟืนอยู่ข้างล่างแล้วเยอะ
มี กาคือมีกาไม่พอมันได้เลยเนี่ย
เอากาเราก็ได้
กาเรากาเราก่อนเรากาเราดีกว่า แล้วฟืนมันกันแหละ ฟืนมันเอากาเรา
แต่เตาโบราณนะเนี่ยเตา กะเหลี่ยงเขาโอ้โหอะไรน้ำผึ้งหมดแล้วเหรอเนี่ย
ผมเอามาคืนแล้วก็อยากให้หมดแล้วหนักอ่ะ
เลย
ผมเอาเลยบึงทำมือเลย เอาไป อยากให้หมดแล้วหนัก
ครับครับครับ
เอาเลยเอ้ยเดี๋ยวแล้วมาแล้ว โยมไปลาย
ใช้ไม่ได้
พูดไทยไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
โอ้นี่ก็พูดได้แล้ว
อ๋อ พูดได้แล้วพูดได้
พูดได้นี่มั่วกันอ่ะ พูดไม่ได้แหละ
นี่ก็พูดได้แล้วพูดรู้เรื่องของคนบางคนอีก <laughs> คนบางคนนี่ ตู้เจ้าพูดไม่รู้เรื่องเลย
พูดได้แล้ว พูดได้พูดได้แล้ว พูดได้แล้ว ได้บุญด้วยผมได้บุญด้วยเนี่ยเอาให้พระ
นี่ถือว่าพูดรู้เรื่องแล้ว คนแถววัดนะพูดถึงคนแถววัดพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง โอ้ยคุณตาใจดีจังเลยต้มน้ำให้ฉันกาแฟด้วย แล้วมีขนมแล้วก็แบ่งให้คุณตาด้วย
ผมให้หมดแล้วผมให้เขาหมดเลย
ครับ
ให้เด็กน้อย
ขนมที่หมวกคุณตาก็แบ่งให้คุณตาด้วยโอ้ย
มีอะไรบ้าง
อายุเท่าไหร่แล้วอ่ะ ฮะ
ดีกว่า
มาม่า
70 กว่าแล้ว
70 กว่าแล้ว
70 กว่าแล้วโอ้ยแข็งแรงเนาะ
โอ้ดีเลย
จะใกล้จะถึงถ้ำแม่อุสุแล้วเนาะ
โยมโยมโยมเอาไปเลยเอาไปกิน
โอ้ หลวงตาให้อยู่
มาม่า
อนุโมทนาด้วย
หนักหนักหนัก
ท่านผู้เฒ่า ต้มน้ำให้ฉันกาแฟ เห็นพระขึ้นมาก็ดีใจก็รีบวิ่งมาจากทุ่ง เราเห็นเถียงเราเข้าเลยแล้ว เราจะตายแดด จะตายแดด ตาแกไปล้างแก้วให้อีก
โยมเลยขึ้นมาแล้ว
เราก็เลยบอกว่าเรามีแก้วของเราอยู่ <laughs> ล้างแฟบอย่างสบู่อย่างไอ้ล้างน้ำยาอย่างดีเลย ถ้าไม่กินเป็นไงนะ
กิน
ไม่มีแรงไม่มีแรง
ไม่ได้แหละไปไม่ได้แหละ
โอ้
ไม่มีแรงไม่มีแรง
ไม่กินแล้วเดินไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
โอ
โน่ยนี่กะนี่กะ
้ มันไม่มีแรง
ไม่มีแรงไม่มีแรง
จะแข็งแรงนะ
โอ้ถ้ากินแล้ว ทำงานได้
ไม่ได้
เหมือนกัน ตู้เจ้าก็ ถ้าไม่ฉันกาแฟเดินไม่ได้อะขาอ่อน
วันนี้ก็พูดได้นี่ม้วนกันนะ
ฮะ
แกวันนี้พูดมาได้แล้วผมพูดมาได้มาได้นี่นอนกัน
โอ้ยนี่พูดได้เยอะแล้ว
กินเลย
เอา
นี่พูดได้เยอะแล้วพูดได้เยอะพูดได้เยอะแล้วเนี่ย
ให้
นี่พูดรู้เรื่องแล้ว
โยมเออดีละ
ทีหลังต้นโดไหม
สะดวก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 
ต้นโด
จะเดินต่ออยู่โอ้
เออ
สะดวกไปเดี๋ยวไป
เออเนี่ย
มีพระมานอนนี้ด้วยเหรอ
เออนี่นอนเนี่ย
โอ้
แต่ก่อนนี่ทุกดงมานอนนี่กะ
โอ
ธุดงค์มานอน้นี่
เออ
โอ้มีพระมาดิ
เออ
โอ้
แต่ตุ๊เจ้า
นั่นแหละ
ฉันกาแฟแล้วตุ๊เจ้าก็เดินต่อ จะเข้าถ้ำแม่อุสุเนี่ย
มันร้อนร้อนมาพักที่นี่ร้อนร้อน
เออ
มันหนักด้วย
พักเหนื่อยพักเหนื่อยแป๊บหนึ่งเนาะ
พักเหนื่อยก็ไปเดี๋ยวไปก็ไปแล้ว
พักเหนื่อยแป๊บหนึ่ง
ไปแล้ว
จ้า
ไปนี่นอนนี่ก็ได้
จ้า
อ๋อ
ไม่ได้นะ
โอ้
มาสู้ ถ้าไปนี่หนูนี่นั่นแหละมันกี่นี่
อ๋อ
โอ้
เอามัวละ
เก่าแล้วเนาะ
นี่ปั๊บปั๊บ
นี่ไม่ใช่ ครกตำหมากนะนี่เครื่องครัวครกตำพริกนะเนี่ย โบราณน่าดู โอ้รุ่นไหนเนี่ย โอ้โห ทัดรัดดีจริงๆไม่รู้ว่าไม้อะไรเนาะเราก็สื่อสารกับคุณตาไม่ค่อยรู้เรื่องด้วย ถ้ามันจะบอกเราว่าไม้อะไรมันจะมีชื่อของไม้กะเหรี่ยงเนาะชื่อไม้อะไรนี่ไม้อะไรนี่
อันนี้ ไม่นี่
ไม้อะไร
ผมไม่รู้ละ
ไม่รู้เหมือนกัน
ผมไม่รู้ละ ไม่แดงไม่แดง
ไม้แดงเหรอ
ไม่แดง
โอ้ไม้แดงไม้แดง
ไม่เรียน
สุดยอดสุดยอด
เอาลองทีหายไหมเบาไหม เบาไหม เบาไหม
เจอคาถาหลวงตา
ได้
เออเบาไหม
บอกว่า
เออนี่มันเป็นงั้นลูกกระถาเราเป็นงั้นเนี่ยกระถาพระธุดงค์เป็นงั้นแหละ เบาไหมเบาไหม
ได้ได้ได้บอกเลย
เออเมื่อก่อนไม่ได้เลย
มันได้
โอ้นี่อย่างเลยกระถาพระธุดงค์เป็นงั้นเนี่ยเดี๋ยวต้องลงรอนอีกหนึ่งที เอองี้งี้มืองี้นี่ผสมงี้เออเออนี่ ทีม พุทโธ เออนั่งนี้นั่งนี้เดี๋ยวเจ็บหายไม่ต้องกลัว นั่งแล้วสวดมนต์ก่อนนะ เออสวดมนต์สวดมนต์สวดมนต์ภาวนาอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาปานะ
นะครับ
แล้วก็กราบพระกราบพระไปก็มานั่ง โอเคบุญกุศลด้วยได้บุญด้วย มาทำนะทำพยายาม นะ อย่างนี้เดินเอาเปียกนะ
นี่ผมเลยยืนหน่อย
นี่ไม่ใช่นี่แหละนั่งพุทโธนี่แหละนั่งพุทโธ
เขาเสละเขาเสละ
นั่งนี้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  นี่นะ กรุงเทพ
โอเค
พุทโธ พุทโธพุทโธ
พุทโธ พุทโธ
ว่าในใจว่าในใจ กลางคืนกลางคืนนะกลางคืนมากลับกลางคืนกลางคืนมานั่งได้กลางวันกลางคืนก็ได้ กลางคืนมานั่งกันโอเคเนี่ย
คือนะ
กลางคืนก็ได้กลางวันก็ได้ แท้ได้
หลวงตาสอนกรรมฐาน ตากะเหลี่ยง ก็คงจะเป็นประโยชน์เป็นสาระ แห่งธรรมนั้นก็ขออนุโมทนาสาธุ เราก็นั่งภาวนากัน ด้วยกันอยู่นี้ อีกสักหน่อยบ่าย 3ก็คงจะเดินทางต่อแดดอ่อนลงสักนิดนึง จะเดินทางเข้าสู่ถ้ำแม่อุสุต่อไป ขออนุโมทนา กินแล้วมันเป็นยังไง
ฮะ
กินแล้วมันเป็นยังไง
จะกินรอบ
นี่กินแล้วมันเป็นยังไง
แข็งแรงแข็งแรง
แข็งแรงอ่ะ
แข็งแรง
เหรอ
แต่ว่า ถ้าเมื่อกี้นะถ้าจะกินน้ำเมื่อกี้ข้าวนะกินข้าวมันกะลาน่ะ
โอ
กินข้าว้ลา
เดี๋ยวเอาไป
ข้าวลา
เดี๋ยว
มันชื่ออะไรมันชื่ออะไรชื่อไม้อะไรนะชื่ออะไร
อย่าแกะอย่าแกะ
อย่าแกะ
ยาแกะ
อย่าแกะ
บำรุงกำลังเหรอ โอ้โห
อย่า
เดี๋ยวหลวงตามมาเอามาให้เยอะนะเดี๋ยวกลับมาก่อน มีไหม
มีกะ
เดี๋ยวกลับมาก่อน
อย่า
กลับมาแล้วไปเลย
โอเคได้ใช้กาแฟแล้วจะเดินทางนะ
จ้า
จะไปเข้าถ้ำอุสุนะ โอเคโอเค
นี่อย่าไปตัวเขาอย่า
ตาตัวเจ้าไปแล้วนะ
จ้า
สาธุสาธุเด้อมีความสุขความเจริญนะ
ให้ร่ำรวย
เดินทางแล้วเดินทางแล้ว
ขอให้ร่ำรวยร่ำรวย
จ้า สาธุสาธุ อย่าลืมกรรมฐานนะ
อย่าลืมนะอย่าลืมโทรนะ บอกให้ลูกหลาน บอกให้ลูกให้หลานบอกพุทโธพุทโธไปอย่าลืม
เราก็อำลาผู้เฒ่า หลังจากอยู่คุย เล่นด้วยกันฉันกาแฟพักผ่อนหลบแดด จนตอนนี้ฝนจะออกแล้วตกแล้ว เวลาแดดอ่อนมากตอนนี้ เหลืออีก3 กิโล อยู่กับผู้เฒ่าให้กรรมฐานผู้เฒ่า ท่านอยากให้อยู่ด้วย แต่เราคงต้องเดินทางต่อ เพราะจะถึงเป้าหมายแล้ว ฝนก็จะมา ขอให้ทุกคนมีความสุข ประสบแต่ความสุขตลอดกาลนานขออำนวยพร
There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. I would. I would. We talk on the phone every night. Love to hear your voice, not sleeping well. And I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long now. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. Even if you're gone, I won't forget you. You're all I know, what I need, and that ain't changing. And even if you're gone, I will remember. You're all I know, what I need, and that ain't changing. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would.
I would. I would.